สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นว่าน เอ่อ เป็น เป็นไม้ ไม้ ไม้ว่านรางนากนะคะ แล้วก็ทีนี้เขามีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นราอะไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาค่อยๆลามมาจากใบนะคะ แล้วก็ลามไปที่หัวนะ ก็ วันนี้เนี่ยมุมเกษตรจะมารื้อดูนะคะว่าเขาเอ่อยังสามารถที่จะช่วยเขาได้อยู่ไหมนะคะ ถ้าช่วยได้เนี่ยก็จะเอาเขาไปเอ่อ เอาไปเอาไปรักษาต่อนะคะเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอผ่ารื้อแล้วก็ผ่าให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะ รางนากเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ราคาแพงนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็ได้ต้นนี้มาในราคา หลักพันเหมือนกันนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวจะดูนะว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะ เนี่ยเขากำลังแตกหน่ออยู่นะคะ ส่วนสองต้นนี้เนี่ยฝังเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะลองผ่าดูนะ เฉือนดูก่อน เนี่ยเขาลามลงไปที่หัวเลยนะคะเนาะ เฉือนให้หมดเชื้อนะคะ อ่า โอเค เนี่ยถ้าเราไม่มาเฉือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะลามลงไปที่หัว แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเสียหัวไม้ของเราไปนะคะเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมุมเกษตรก็จะเอ่อฝังเขาเอาไว้เหมือนเดิม แต่ว่าจะไม่ให้เขาโดนน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะงอกขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ จะเอาเข้าไปไว้ในโรงเรือนก่อนแล้วกันนะคะ พวกว่านรางทองนะคะ ของมุมเกษตรก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เอ่อ พยายามสะสมไม้เกือบทุกตัวนะคะเนาะ ตามงบประมาณ ต้นนี้เดี๋ยวแยกออกนิดนึง มาเช็คดูนะคะว่าเขามี เมื่อกี้เห็นใบเมื่อกี้ไหมใบเนี้ยค่ะ เขาเริ่มที่จะเน่าแล้วนะ คือสะสมทุกตัวแต่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลให้ดีได้ทุกตัวนะคะเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้น การเลี้ยงไม้เนี่ยเราต้องใส่ใจจริงๆนะคะ เราถึงจะสามารถเลี้ยงเขาได้แบบสวยสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ย ไม้เขาก็จะมีโรคมีอะไรพอเวลาผ่านไปแล้วแบบเราไม่ได้ดูแลเขา เขาก็อาจจะเน่าแล้วก็เสียหายได้นะคะเนาะ มุมเกษตรก็จะเอาเขาเอามาแอบ ข้างๆนี้ก่อนสำหรับพวก ว่านรางทองนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะ ฝนตกแล้วก็เขาจะมีปัญหาในเรื่องของ รานะคะ โรคราใบจุดใบสีน้ำตาลพวกนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเขาโดนความชื้นเยอะๆเขาก็จะเน่านะคะ แล้วก็ลามเข้าไปที่หัวไม้นะคะ สุดท้ายเราก็จะเสียหัวไม้ไปนะคะเนาะ พวกนี้เนี่ยซื้อมาหลักพันนะคะ ว่านรางทองนี่ก็คือจะไม่แพงนะคะ หัวละสี่ห้าร้อยนะ ถ้าเป็นกอแบบนี้ก็สี่ห้าร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวเนี่ยอยู่ที่สองสามร้อยนะคะ แต่ว่านรางนากเนี่ยจะหายากหน่อย รางนากจะแพงนะคะ หัวนี้มาพร้อมกับลูกของเขาสองสองสอง สอง สองตัวเนี้ย ราคาพันสี่นะคะเนาะ แต่ละที่เขาก็ขายไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราไปถึงแหล่งราคาอาจจะถูกนะคะ สี่ห้าร้อยนะคะ อาจจะไม่ถึงพันนะ แต่มุมเกษตรเนี่ยสั่งผ่านเอ่อ อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะแพงหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียวนะคะ ราคาก็เลยแพงนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงว่านรางทองรางนากนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยสำหรับวิธีการเลี้ยงนะคะ แล้วก็เอ่อพูดถึงว่าเขาบอกว่าเป็นว่านว่านมงคลว่านเรียกทรัพย์อะไรพวกเนี้ย มุมเกษตรไม่ค่อยอะไรกับพวกนี้หรอก แต่คือมุมเกษตรอยากจะสะสมทุกตัวที่ที่เรารู้จักนะคะ ก็ก็เลยหามาสะสมแค่นั้นเองนะคะเนาะโอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู ว่านนะคะ ที่เขามีปัญหาช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็เอ่อรักษาเขาง่ายๆ แก้ปัญหาง่ายๆแค่นี้นะคะ เหมือนเขาจะมีตุ่มดอกเลยอ่ะ เออ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็